ไปเบิ่งบรรยากาศกันต่อครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นโอท็อปเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าร้างนะครับ ร้าง บรรยากาศกว้างขวางครับ สาธุลูกขออนุญาตผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยเด้อครับ ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ ลูกหลานมาบูชาสักการะ พระธาตุนายูน อำเภอกำมะลาไสย เบิ่งบรรยากาศกันต่อครับพี่น้อง เฮือนโบราณ เมืองกาฬสินธุ์ อันนี้เฮือนกำมะลาไสย พามาย้อนยุคพี่น้อง เฮือนสมเด็จ ขออนุญาตเด้อครับเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาถ่ายทอดให้ ท่านผู้ชมได้ชม เฮือนประดับทาราวดี บรรยากาศเมืองเก่าครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เฮือนยางตลาด อันนี้อำเภอยางตลาดครับ ขออนุญาตเด้อครับ นะครับ บ้านเรือนเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เฮือนสามชัย เฮือนคำม่วง อำ อำเภอนาคู เฮือนไทยนาคู เปลี่ยนแบบนี้พี่น้อง อำเภอนามน อันนี้เฮือนนามนครับ เฮือนนามน พานผ้าเบิ่งบรรยากาศครับอำเภอ แต่ละอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮา เฮือนร่องคำ ใต้สุดกาฬสินธุ์ เฮือนฟ้าแดดคองชัย เฮือนไทยญ้อกุจิท่าคันโท เฮือนดอนจาน เฮือนห้วยเม็ก นี่คือ บรรยากาศทุกอำเภอ สมัยเก่า ของจังหวัดกาฬสินธุ์ วัดสว่างแดนดินครับพี่น้อง พาพี่น้องชมนี่นะครับวัฒนธรรมแต่ละอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ มีอำเภอใดแน่เนี่ยนะครับพี่น้อง บรรยากาศครับ แต่ละอำเภอ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับทุกการติดตามขออนุญาตลงคลิปนะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับอำเภอสว่างแดนดินครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ